สวัสดีค่ะ วันนี้นะจ๊ะเราก็จะพามาดูฟาร์มควายน้อยเพิ่งออกลูกนะคะ สมาชิกใหม่ อันนี้คือเจ้าของนะคะสมือนี่ย้ายตูมานอนหน้ามีแห้งไถโทรศัพท์เล่น ตรงนี้ก็จะเป็นที่เขาปลูกหญ้านะคะ คือเลี้ยงควายอ่ะถ้าไม่ปลูกหญ้านะคะ คือ ขาดทุนนะคะ ทุกคนฉันเห็นแล้วที่ทุ่งนาฉัน ควายฉัน8 ตัว พ่อแม่ฉันต้องซื้อหญ้าแล้วก็พวกฟางอ่ะ คือนับวันมันยิ่งจะแบบ ควักควักควักเนาะ3 ปีนี่คือควักเงินทุนอย่างเดียว อันนี้เห็นไหมมันก็จะสะดวกหน่อยปลูกพวกหญ้า แปลงใหญ่2 แปลงนะคะ ทุกคนหญ้าไนซ์ นี่ เห็นไหมคือเยอะ คือที่ทุ่งนาเราอ่ะ ถ้าแม่เราปลูกอย่างเงี้ย มันจะสบาย เพราะว่าน้ำอะไรก็มี แต่ตอนนี้นะคะ แม่ฉันเขาก็จะแบบว่ากลัวไม่มีที่ปลูกข้าว จริงๆอ่ะแบ่งสัดส่วนมันก็ได้แล้ว คือถ้าคิดว่าจะเลี้ยงเยอะขนาดนั้นเนาะทุกคน เพราะว่าปัญหาก็คือเรื่องหญ้านี่แหละ ทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายนะคะ ปลูกหญ้าให้เขากินอย่างเงี้ย พอถึงเวลาก็ตัดสะดวกด้วยนะคะ อยู่บริเวณรอบทุ่งนา เดี๋ยวเราจะไปดูคอกควายนะคะ น้ำเขาก็จะผันมาจากบ่อใหญ่สระตรงหน้าบ้าน เดี๋ยวค่อยพาไปดูอีกทีนะคะทุกคน
พี่กายนี่รถนึง
ปลูกบ่ขึ้น
บ่ขึ้นแล้วปล่อยกล้วยลงยำ
แมน และปัญ
ไปปล่อยไฟไปกล้วยลงยำมันจะกินเนาะขึ้นมาคู่คนเขาก็บอกว่าให้มันติดก็จะให้มันกินกินแล้วเอาน้ำใส่
หานี่ล่ะ บ้านคุ้ย
เดี๋ยวนี้ไฟใหม่กับตายเด่นไฟจุด
แหงหลายเนาะ
คันมองไหนที่ปลูกกันบ่ล็อกไว้สักก้อนตัดเอา
ซื้อ หนูบอกว่าให้ปลูกตรงหน้าพอยี่ไหว
นี่ไว้มายำด้วยนี่
ตรงอันคางเถียงแล้วน่ะ
บอกว่าให้ลองกับพ่อแล้วที่แรกกระจายสักก้อน
มาดูกัน คุ้ยน้อยอยู่ใสเหรอบานหัวตาออก มาดูสมาชิกใหม่นะคะ ลูกของเพชรลำโขง
ง่ายคอกไม่
อันนี้เราก็เข้ามาดูควายน้อยนะจ๊ะ
ออกบางแง่มันพ้น
ลูกของเพชรลำโขง คือฉันก็ไม่ค่อยรู้จักหรอก แต่ฉันก็ได้ยินชื่ออยู่เพชรลำโขง เพชรลำโขง แหมมึงสิมา <laughs> ตัวแม่หรือตัวผู้เนาะ นี่ก็สวยนะจ๊ะ ตัวนี้นะจ๊ะ ออกเมื่อวาน นี่ อู้ตัวโตมาก เอาตัวใหญ่ก็อีฟ้าสางอยู่นะผุนวัน
ใหญ่ก็อายมัน
มึงหวงลูกบ่
แปลกหนา
เอ๊ะบักลา ไว้กูมาถ่ายคลิปซื่อๆมึงสิว่าหวงหยังกูบ่เอาดอก อันนี้ก็อีกตัวอันนี้เดี๋ยวพ่อเดือนหรอบ่นะเอ ตัวนี้15 วันตัวผู้อันนี้ตัวผู้คอกนี้มีแต่ตัวผู้ของเรามีแต่ตัวเมีย ควายหน่อยมันก็ตาหักที่ละสูนานเอ๊ะตัวใหญ่ปาน ตัวโตกว่าอีเอ็นฟ้าสางน่ะ โอ้ย นี่แหละเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ อันยอเอเย โอ้ย กูบ่เห็นหยังดอกนี่เขาสวยได้ดิมึงแน่ <laughs> ไอตัวเนี้ยเขามีลูกมารู้ตอนมันใกล้จะคลอดทุกคนมันหลอยเซิงกัน <laughs> ไอ้ดิอ้าว เช็คดิ
ออกดูมือเดียว ลูกเพชรลำโขง
วันเดียวทุกคนวันเดียวตัวเบ้อเริ่มอ่ะดู น้องก็มีชื่อว่าเพชรลำเซลูกเพชรลำโขงนะครับเพราะว่าลำเซอยู่แถวนี้ โอ้แบบน่ารักทุกคนแล้วมันตัวใหญ่มากเลยอะ แค่วันเดียวเมื่อวานนะคะควายฉันอีกตัวหนึ่ง ออกมาเดือนหนึ่งตัวเล็กกว่านี้อีก <laughs> โอ้ยแบบรอ ตรงนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นสระน้ำใหญ่ยักษ์เลยนะคะให้ควายเล่นได้แบบคือ ใหญ่กว่าสนามฟุตบอลนะทุกคน ช่วงนี้น้ำก็จะแห้งหน่อยนะคะปกติน้ำเขาจะมาถึงตรงนี้นะคะทุกคน ไว้ให้ควายลงเนาะอันนี้ก็รอบๆทุ่งนา วันนี้ฉันขี่มอไซค์มานะคะเพื่อความสะดวกนะคะ พอว่างก็นี่แหละชีวิตเกษตรกรนะคะง่ายๆถ้าจะเลี้ยงควายอ่ะ หญ้าสำคัญจริงๆทุกคนเนี่ยอย่างนะเราบางทีเขาก็เอา ลงทุ่งเนาะต้อนควายไป กินหญ้าธรรมชาติอยู่นู่น2 กิโลออกไป ก็ง่ายนะคะแต่ที่บ้านเรามันก็อย่างว่าแหละควายมันเยอะแล้วก็เหนื่อย แล้วก็มันต้องปลูกหญ้าจริงๆทุกคนเลี้ยงควายตอนนี้ราคาควายมันก็ราคา ตกเนาะ สำหรับเรานะคะก็นี่แหละมาทำงานออนไลน์แล้วก็ YouTube ฝากกดติดตามนะคะทุลักทุเลฟาร์มนะจ๊ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปนี้นะคะ